เป็นเส้นที่มันซ้อนแล้วนั่นเองจริงๆ ไม่รู้ว่าเขียนอย่างนี้ถูกต้อง 100%หรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะถูกนะครับผม นะเสร็จแล้วนะครับผมนะผมก็ทำ boundary นะครับทำจุดนะครับ top left นะครับ ก็คือจุดมุมซ้ายบนนะครับ ก็คือจุดเนี้ยจุดขอบซ้ายบนของเราเนี่ยนะครับ จุดขอบซ้ายบนนะครับ ผมจะทำการบวก offset มาหน่อยนะก็คือสมมุติว่าเราทำแผ่นใช่ไหมเราก็อยากจะมีขอบนะอยากจะมีขอบเหลือไว้นะซ้ายบน ซ้ายขวา ล่างซ้าย ล่างขวานะครับทำมาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะครับ มีจุด4จุดนะครับ แล้วผมมีตัวแปรอีกตัวนะครับ ชื่อ inner vertex inner vertex เนี่ย เวลาที่เราเอาไปสร้าง region จริงๆอ่ะ อย่างเช่นอันเนี้ยนะครับเดี๋ยววาดให้ดู อย่างเช่นอันเนี้ยของเราเนี่ย เวลาที่เราไปสร้าง เวลาที่เราไปสร้างจริงๆครับ เราจะไม่ได้สร้างแบบสร้างไปเลย เราจะทำการเว้นหน่อย เว้นจากขอบ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไม่ติดกันถูกไหมครับ เราก็จะเว้นจากขอบเข้ามาหน่อย อันนี้คือ polygon ของเราแบบนี้ เพราะงั้นเนี่ย นะครับ เพราะงั้นเนี่ยไอ้ตัวที่เราเว้นแล้วเนี่ย ผมจะมาใส่ไว้ในตัวแปรนะครับผมที่ชื่อว่า inner vertex นะเอามาใส่ในตัวแปรที่ชื่อว่า inner vertex นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ตอนแรกนะครับ ผมจะวน loop นะครับผม วน loop หมดเลย เก็บจุดที่ถูกต้องมาก่อนนะเก็บไม่ใช่จุดที่ถูกต้อง เก็บจุดแบบธรรมดามาก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปคำนวณก่อน มันจะมีปัญหาตรงพวกจุดที่มันไม่อยู่ในกรอบของเรา ในกรณีที่จุดไม่ได้อยู่ในกรอบเนี่ย เราจะสร้างจุดใหม่2จุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจุดเนี้ย เนี่ยจุดเนี้ยมันเลยออกไปใช่ไหมนะเราจะสร้างจุดขึ้นมาใหม่2จุด จริงๆ เส้นนี้กับเส้นนี้มันต้องไปตัดกันสักที่หนึ่งข้างนอก เราจะสร้าง2จุดเนี้ยนะครับ แล้วเราก็จะเชื่อมเส้นหากันนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมเขียนมันยังมีบั๊กอยู่นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือการเก็บจุดยอดธรรมดาธรรมดาก่อนนะเก็บจุดยอดธรรมดาธรรมดาก่อนแล้วผมมีตัว point now ซึ่งใช้เป็น dictionary นะครับ ที่เอาไว้เก็บ vertex ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้มันใช้งานง่ายมากขึ้นตอนที่เราเขียนโค้ดเนาะนะครับ จริงๆมันก็เหมือนซ้ำซ้อนกันแต่ว่าไม่งั้นเนี่ยเราต้องมาแบบ vertex ของ vertex แล้วก็ region ที่ i อะไรเงี้ยมันจะซับซ้อนไปตอนที่เขียนโค้ดนะมันจะยาวเกินก็คือเหมือนกับว่าเรามีอีกตัวแปรนึงอ่ะแล้วก็ให้มันใช้งานง่ายขึ้นนะครับ แล้วผมสร้างเส้นตรงมา4เส้นครับ ขอบบน ขอบล่าง ขอบซ้าย ขอบขวา จากจุดนะครับ ขอบก็คือตรงนี้เนี่ยขอบนะขอบซ้าย ขอบขวา ขอบบน ขอบล่าง จากจุดที่เราใส่เข้าไปแล้วนะ โดยที่บวก offset แล้วนะครับ ก็คือเราจะไม่ขอบทันที เราจะกระเถิบเข้ามาหน่อยนะจะไม่ขอบพอดี เราจะกระเถิบเข้ามาหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาทั้งหมดเนี่ย ขอบ4ขอบเนี่ย เอามาใส่ไว้ในarray เอามาใส่ไว้ใน list ที่ชื่อว่า boundary เห็นว่าที่เราเรียนทั้งหมดเนี่ย มีตรงไหนบ้างที่ผมไม่สอนในคอร์ส PY701 ไม่มีนะครับ สิ่งที่เรา สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย สอนอยู่ใน PY 7ไม่ใช่ PY 701ขอโทษพูดผิด PY 101หมดนะครับ เห็นป่าวว่าคอร์ส PY 101อ่ะคอร์สของเรามันครอบคลุมมากนะครับ มันสอนหมดทุกเรื่องจริงๆนะครับ แค่ PY 101อ่ะนะครับนะเราโฆษณาว่ามันเหมือนกับเรียนมต้นมปลายแต่ว่ามันเอาไปประยุกต์อะไรไม่ใช่มต้นปลายเหมือนกับเรียนมหาลัยปีหนึ่งเทอมหนึ่งเทอมสองนะครับ แต่มันเอาไปประยุกต์อะไรได้เยอะมากนะครับ ตอนนี้เราเอามาประยุกต์กับโปรแกรมนะครับเขียนแบบทางวิศวกรรมนะครับ ที่ชื่อว่า freecad นะครับนะนี่แค่คอร์สแบบคอร์สเบื้องต้นของเราอ่ะซึ่งมันสอนทุกอย่างจริงนะโค้ดทุกบรรทัดเนี่ยที่ผมอธิบายมาตอนนี้ 190 กว่าบรรทัดเนี่ยไม่มีอะไรไม่สอนในPython 101 เลยนะสอนใน Python 101 หมดนะครับ PY 101 เราสอนกันขนาดนี้นะครับนะแล้วมันจะเขียนไม่เป็นได้ยังไง ขอให้ทำการบ้านให้หมดเถอะนะครับ ถ้าเราทำการบ้านหมดนะครับผมนะครับทำการบ้านหมดนะครับ แล้วก็ตั้งใจเรียนค่อยๆคิดนะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจะต้องมีการวาดรูป พอวาดรูปเสร็จมันจะต้องมีการจินตนาการ เพราะทั้งหมดนี้มันใช้จินตนาการเยอะมากนะ คนที่เขียนโปรแกรมไม่ได้ก็คือมันจะจินตนาการไม่ออก ถามว่าจินตนาการไม่ออกยังไงนะครับทำจินตนาการไม่ออกก็คือจินตนาการไม่ออกไงว่า อย่างเช่นผมมีตัวที่มันเป็น dictionary เนี่ย แล้วผมเอา region ที่เป็น index ของตัว voronoi ไปใส่นะครับ เป็น key ของ dictionary แล้วก็เอา อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือจุดนะฮะ จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะครับ แล้วจุดคืออะไร จุดก็คือ x y เห็นว่ามันผูกกันไปหมด จุดก็คือ vertex ใน vertex มี x กับ y นะครับ จุดก็คือ vertex ใน vertex มี x กับ y อีกทีหนึ่งนะฮะนะจุดคือ vertex แล้วใน vertex มี x กับ y เนี่ยไอ้แค่ตรงนี้อันเดียวเนี่ย inner vertex ที่ j ก็จะมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ขอโทษนะ inner vertex นี่คือมีแค่ x กับ y แล้วนะเพราะงั้น point นี่คือไม่ใช่จุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุด point นี่มีแค่จุดอย่างเดียวก็คือ x กับ y เห็นไหมนี่ผมก็เริ่มเบลอๆนิดนึงนะฮะเสร็จแล้วนะครับผมนะตรงนี้จะเป็นอัลกอริทึมนะครับในการ move point นะครับที่อยู่ outside boundary นะครับไปอยู่ที่ boundary ก็คือเอาจุดที่อยู่ข้างนอกนะครับ เอาจุดที่อยู่ข้างนอกเนี่ยไปใส่อยู่ข้างในนะครับนะจุดที่มันอยู่ข้างนอก จุดอยู่ข้างนอกคืออะไร ก็คือจุดที่มันเกินขอบอะนะครับนะจุดที่มันเกินขอบ เราจะเอาจุดที่เกินขอบไปใส่ข้างในนะครับวิธีการคือว่าเราเอามาทีละเส้นนะเอามาทีละเส้นนะแล้วก็เอาจุดตั้งต้นกับจุดสุดท้ายของแต่ละเส้นมาดูนะครับนะเอาจุดตั้งต้นกับจุดสุดท้ายของแต่ละเส้นมาดู แล้วเราเอาไปเข้าฟังก์ชันนะครับ ที่ชื่อว่า line segment นะครับ line segment ทำยังไงนะครับ line segment ทำอย่างนี้ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะต้องมีฟังก์ชันที่ test ความเป็น counter clockwise ก่อน สมมุติว่าผมมีจุดนะครับ x 1นะครับ y 1นะครับ x 2นะครับ y 2นะครับ แล้วก็ x 3นะครับ y 3นะครับ เราเรียกนะครับว่าอันนี้คือ A อันนี้คือ B อันนี้คือ C คำถามคือว่า นะครับ ถ้าเราดูเนี่ย B กับ C เนี่ย เอาจุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะ B กับ C เนี่ยนะครับ มันอยู่แบบ counter clockwise กันหรือเปล่านะไม่รู้พูดภาษาไทยว่าอะไรมันอยู่แบบทวนเข็มนาฬิกากันหรือเปล่านะครับ line segment นะครับผมนะครับ สมมติว่าผมมีจุด A จุด B นะครับ จุด C จุด D dog นะครับ ผมเปลี่ยนชื่อดีกว่า เดี๋ยวชื่อมันซ้ำกัน อันนี้ผมเรียกเป็น PQR แล้วกันPQR อันนี้นะครับมามีจุด 3 จุดนะครับ ก็คือ PQR แต่ว่าเวลา test ว่าส่วนของเส้นตรงเนี่ย มันตัดกันหรือเปล่านะครับ เราจะต้อง test ว่าถ้ามองจาก A นะครับ B กับ C อยู่แบบทวนเข็มกันหรือเปล่านะครับ อยู่แบบทวนเข็มกันหรือเปล่า ถ้ามองจาก B boy D dog กับ C อยู่ทวนเข็มกันหรือเปล่า แล้วก็กลับกันครับมาที่ C cat อีก มองจาก C cat B boy กับ A อยู่ทวนเข็มกันหรือเปล่านะครับ ก็คือว่าถ้าเรา test อย่างนี้นะครับผม counter clockwise นะครับนะใส่ A เข้าไปนะครับ แล้วก็ CD นะครับ CD นะแล้วก็counter clockwise นะครับ ใส่ B เข้าไปนะครับ แล้วก็ CD นะครับนะข้างหน้าอันนี้คือเส้นเดียวกันนะส่วนของ A เนี่ยคือเส้นเดียวกัน A กับ B เนี่ยมาจากเส้นเดียวกัน เราเอา CD ใส่เข้าไปข้างหลังนะครับ มันจะต้องมี counter clockwise แค่อันเดียวนะครับ มันถึงจะตัดกันได้ ในกรณีที่เส้นไม่ตัดกันเนี่ย สมมุติว่าเป็นอย่างเงี้ย สมมุติว่าไม่ตัดกันก็คือเป็นอย่างนี้ CD dog อย่างนี้ใช่ไหมนะ A counter clockwise นะครับ ส่วน B CD ก็CD CD อ๋อ ถ้าเกิดเส้นไม่ตัดกันอย่างนี้นะครับ อันเนี้ยทั้ง A และ B อ่ะมาพิจารณา CD ก็คือ counter clockwise ทั้งคู่ แต่ว่ากลับกันจะไม่ได้